3 ลักษณะของผู้หญิงที่นำพลังบวกมาให้คุณ ผู้หญิงที่นำพลังบวกมาให้คุณนะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยู่กับเธออะรู้สึกว่าคุณสบายใจสบายกายมากๆเลยนะคะ ข้อ 1 เธอมีพลังที่สงบแล้วก็อบอุ่น ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้เธอแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าทำไมสบายใจจังเลย รู้สึกสงบ รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกไม่เครียดเลยนะคะ และคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ใกล้เธอ คุณรู้สึกว่าคุณได้พักใจ คุณมีพลังงาน คุณมีพลังงานที่ alert ขึ้น สูงขึ้นนะคะ รู้สึกว่าอยากอยู่กับเธอไปนานๆ และการที่เราเนี่ยอยู่ใกล้ผู้หญิงแบบนี้นะคะ มันเป็นผลดีกับตัวของคุณด้วยนะคะ ซึ่งคุณจะทำอะไร คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังแรงใจมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมาย คุณ สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะการที่คุณได้อยู่กับผู้หญิงที่สงบและก็อบอุ่นเนี่ย คุณจะสามารถคิดได้แบบเฉียบแหลมมากยิ่งขึ้น แตกต่างจากผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้เธอแล้ว คุณมีแต่ความเครียด คุณสเตรสอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า หงุดหงิดอารมณ์เสียไม่อยากอยู่ใกล้ไม่มีความสุขเลย ผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงที่มีแต่พลังงานลบนะคะ อยู่ด้วยแล้วไม่อยากอยู่ด้วย รู้สึกว่าใจว้าวุ่น รู้สึกว่าเครียดอยู่ตลอดเวลา เธอจะเอาเรื่องทุกข์ๆ เรื่องดราม่า เรื่องของคนนั้นคนนี้ มันเล่าให้คุณฟัง เรื่องนินทา เรื่องอิจฉาริษยาอะไรก็ตาม ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีผู้หญิงหรือว่าคุณมีเพื่อนนะคะ ที่เธอมีความอบอุ่นใจอยู่ด้วยแล้วสงบสุขจงอยู่ใกล้คนแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขด้วยค่ะ ข้อ 2 เธอคิดบวกและมองโลกในแง่ดี การคิดบวกของเธอไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนที่โลกสวยนะคะ แต่การคิดบวกของเธอเนี่ยหมายความว่าเธอไม่ตัดสินคนอื่น เธอไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เธอไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น เธอจะเป็นนักพูดที่แบบ พูดให้กำลังใจอะไรแบบนี้ อย่างเช่น เวลาที่คุณมีความทุกข์ มีความแบบว่าเครียดจากที่ทำงานใช่ไหมคะ ปัญหาแบบว่ามันยังไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ เธอจะพูดให้กำลังใจคุณว่า เอ้ยไม่เป็นไร ปัญหามีไว้เอาให้แก้นะ เธอเอาปัญหาเนี้ยมาเป็นประสบการณ์ให้เธอสามารถเติบโตขึ้นไปได้นะคะ และเธอเนี่ยเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีมากกว่าที่จะมองโลกในแง่ลบนะคะ ผู้หญิงแบบนี้อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขมากๆเลย เรารู้สึกว่าใจเราแบบ peaceful มากๆเลย เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันมีกำลังแรงใจมากอะ ไม่ใช่ว่าอยู่กับผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งที่จะพูดให้คุณดาว เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าทำ เห็นไหมไปไม่รอด เธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่ประสบความสำเร็จหรอก อย่าทำแบบนี้อะไรเงี้ย คือจะแบบพูดแบบทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกดาวนะคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดหนุ่มๆอยู่ใกล้ผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงที่ มีความคิดบวก ผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีเนี่ย คุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำธุรกิจการงานอะไร คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ข้อ 3 เธอรักตัวเองแบบมีวุฒิภาวะ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเธอเข้ามาเพื่อเรียกร้องความรักจากคุณนะคะ เธอต้องรักฉันนะ ถ้าเธอไม่รักฉัน ฉันไม่มีความสุข ถ้าเธอไม่รักฉัน ฉันไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ไม่ใช่นะคะ เธอไม่ได้เข้ามาเพื่อเรียกร้อง แต่เธอเข้ามาเพื่อที่จะแบ่งปันความรักของเธอที่มีให้กับคุณ ผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ เธอรักตัวเองเต็มร้อยอยู่แล้ว เธอ fulfill หัวใจตัวเอง เธอรักตัวเองมากมากมากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ แต่เมื่อเธอเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว เธอแบ่งปันความสุขให้กับคุณ แบ่งปันการรักตัวเองให้กับคุณ เธอสอนคุณให้คุณเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเองมาเพื่อบวก ไม่ใช่มาเพื่อลบนะคะ ผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลย ผู้หญิงแบบนี้เธอรู้คุณค่าในตัวเอง เธอเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง เธอรู้ว่าเธอเก่งพอ เธอยอดเยี่ยมพอ เธอเป็นตัวเองใน best version ที่ดีที่สุดแตกต่างจากผู้หญิงอีกประเภทหนึ่ง รักตัวเองไม่เป็นเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อเรียกร้องความรัก เธอต้องรักฉันนะ ถ้าเธอไม่รักฉัน ฉันอยู่ไม่ได้อะไรแบบนี้ ผู้หญิงแบบนี้จะมาในลักษณะที่ขี้หึง ขี้หวง แบบอะไรนิดหน่อยๆก็หึงหวง เพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยในตัวเอง เพราะเธอไม่ได้รักตัวเองนั่นไงล่ะคะ และนี่ก็คือ 3 ลักษณะของผู้หญิงที่มาให้พลังบวกคุณ มาเติมเต็มความสุขให้กับคุณ มาทำให้คุณเนี่ย fulfill หัวใจ มาทำให้คุณเนี่ยมีความสุข หนุ่มๆลองเช็คดูนะคะว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างกายคุณเนี่ยมีพลังบวกแบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเธอทำสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะด้วยรักจากครูนุชค่ะ